สวัสดีครับ วันนี้พ่อพงก็มาตัดหญ้าแถวนี้ครับ ระหว่างแปลง มะนาวแล้วก็สับปะรดซึ่งอยู่ระหว่างแถวอินทผลัมครับนี่แถวนี้ยาวเลย นะครับ ตัดหญ้าเสร็จแล้วพ่อพงก็จะพาชมนี่ครับ จะพาชมที่อยู่กลาง ระหว่างแถวอินทผลัมเนี่ยครับ ก็คือแปลงของมะนาวกับสับปะรดครับ นี่ครับคือ มะนาวแล้วก็สับปะรดซึ่งอยู่ระหว่างแถวอินทผลัมครับ ต้นอินทผลัม ระหว่างสองแถวนี้นะครับก็ห่างกันประมาณก็คือเจ็ดเมตรครับ ในระหว่างกลางแถวนี้พ่อพงก็ได้ปลูกเป็น สับปะรด ซึ่งพ่อพงก็เอาพันธุ์มาจากเมืองเลยครับเป็นสับปะรดพันธุ์ไร่ม่วงครับ เป็นพันธุ์สับปะรดที่มีชื่อเสียงในจังหวัดเลยครับพ่อพงก็เอามาปลูกใส่ตรงกลางนี้นะครับแล้วก็จะมีมะนาวครับ มะนาวก็เป็นมะนาวแป้นพิจิตรครับ ซึ่งพ่อพงก็ขยายพันธุ์เองนะครับโดยการตอนกิ่งจาก ที่บ้านพ่อพงนะครับเอามาปลูกไว้ในสวนนะครับ เดี๋ยวตามพ่อพงมาดูเลยนะครับว่าระหว่าง แถวอินทผลัมพ่อพงเนี่ยนะครับมีอะไรบ้างที่พ่อพงปลูกไว้ อันนี้ก็จะเป็นต้นหม่อนหรือว่าต้นมันเบอรี่นะครับ อันนี้พ่อพงปลูกไว้เพื่อทำตอครับมันเป็นพันธุ์บุรีรัมย์นะครับเป็นพันธุ์เลี้ยงไหมของบ้านเราแต่ว่าพ่อพงปลูกไว้เป็นตอเพื่อจะเอา พันธุ์ดำออสตุรกีแล้วก็พวกพันธุ์เมืองนอกต่างๆเนี่ยมาเสียบยอดเอาครับ นี่ ในระหว่าง นี้ก็จะมีตะไคร้นะครับที่พ่อพงปลูกไว้แล้วก็มีกล้วยครับกล้วยน้ำว้าครับปลูกเพื่อบำรุงดินครับ นี่ครับอันนั้นก็เป็นตะไคร้ครับ อันนี้ก็จะเป็นต้นมะนาวครับ ซึ่งมะนาวก็ติดผลดก พอสมควรนะครับก็ปลูกไว้กินใน ครัวเรือนเห็นไหมครับหล่นเต็มเลยครับ ร่วงเต็มเลยกินไม่ทันครับ นี่ครับมันก็หล่นลงตามพื้นเนี่ยครับ ซึ่งในระหว่างต้นมะนาวเนี่ยนะครับ ในระหว่างต้นมะนาวนะพ่อพงก็ปลูกตะไคร้ลงไปครับตะไคร้แล้วก็ข่า นะครับ เอาไว้ระหว่างกลาง ต้นมะนาวครับ นี่ครับเดี๋ยวพ่อพงก็จะพาชมนะครับคือต้นมะนาวทุกต้นมันก็จะเป็นอ่าล็อกของ ระหว่างต้นเนี่ยนะครับแต่ละล็อกเนี่ยพ่อพงก็จะปลูกเหมือนเหมือนกันก็คือจะมีตะไคร้กับข่าคั่นกลาง นะครับเห็นไหมมะนาวครับร่วง <laughs> นี่ลูกผลมันครับ อันนี้พ่อพงก็ปลูก โดยให้ฟ้าดินนะครับเทวดาดูแลให้ครับ ไม่มีการรดน้ำอะไรทั้งสิ้นนะครับช่วงหน้าแล้ง ก็ รอดมานะครับนี่ก็รอดมาทุกปี พ่อพงไม่ได้รดน้ำนะครับ หน้าแล้ง นี่ พอช่วงหน้าฝนมามันก็งามเขียวอย่างนี้แหละครับ ติดดอกติดผลให้เราได้กินอยู่เหมือนเดิม พวกฉีดยาไล่แมลงอะไรต่างๆนี่พ่อพงก็ไม่มีการพ่นการฉีดครับ ก็ปล่อยธรรมชาตินี่ครับใบมันก็สวยดีอยู่นะครับก็ไม่ เห็นจะมี โรคมีแมลงอะไรมากวนเลยครับนี่ นี่พ่อพงไม่ได้ฉีดยาอะไรใดๆเลยนะครับ ตะไคร้ก็กอใหญ่แล้วนะครับนี่ ข่าครับที่พ่อพงเอามาปลูกเสริม นี่ครับ ก็มีแต่งกิ่งบ้างนะครับพ่อพงเห็นเวลาต้นมันสูงขึ้นมาพ่อพงก็ตัดยอดมันไว้แค่นั้นเอง นี่ครับพ่อพงก็ตัดหญ้าวันนี้ครับยาวไปนู่นเลย ครับ วันนี้พ่อพงก็จะพาชมแต่ในส่วนของ ตรงนี้นะครับ มะนาวกับสับปะรดเนี่ยครับ มะนาวแป้นที่จิตกับสับปะรดพันไร่ม่วง วันนี้นั่นคุณนาย อยากกินแกงหวายครับ ก็เลยตัดหวายให้ให้ทำการปอกอยู่นั่นครับ อยู่หัวสวนนะครับพ่อพงตัดให้เรียบร้อยแล้ว พ่อพงก็เลยพา มาดู ต้นมะนาวเนี่ยครับ ซึ่งตอนนี้มะนาวเองเนี่ยก็ ราคาก็ไม่ค่อยดีครับราคาถูกแต่ว่าพ่อพงก็ไม่ได้ปลูกไว้ขายก็ปลูกเพื่อหวังกินแค่นั้นเองครับ ได้กินก็ดีแล้วครับนี่ ลูกใหญ่ๆเลย อันนี้ก็ปลูกแบบ ฟ้าดินดูแลให้ครับ ก็สวยงามเป็นที่พอใจอยู่ครับนี่ลูกมัน ก็ไม่ได้ซื้อกินครับ ถึงไม่ได้ขายก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเราไม่ได้ลงทุน เราไม่ได้ซื้อพันธุ์แล้วก็ไม่ได้ซื้อปุ๋ยมาบำรุงไม่ได้ซื้อยาฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลงมาฉีดมาพ่นครับ แค่ตอนมาแล้วก็มาปลูกลงดินไว้เราก็ได้กินตลอดแล้วนะครับ เท่านี้ก็ถือว่าคุ้มแล้วครับ เพราะว่าเราไม่ได้ซื้อกินครับ สับปะรดนี่ก็เป็นผล เป็นลูกแล้วนะครับได้กินไปบ้างแล้วเป็นบางต้นบางต้นก็ไม่ได้ยังไม่ออกมาครับ เพราะว่าพ่อผมก็ปลูกแบบฟ้าดินดูแลเหมือนกันครับ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้อะไร เหมือนที่เขาปลูกกันครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ มะนาวกับสับปะรดซึ่งปลูกไว้ระหว่างต้นระหว่างแถวอินทผลัมนะครับ ก็พ่อพงษ์ขอจบเพียงแค่นี้ครับ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ